วันนี้เรามาดูวิธีการ เปลี่ยน ตัวปั๊มแรงดันนะครับ คือเดิม เนื่องจาก ปั๊มตัดต่อบ่อยมาก ก่อนอื่นเลยสับเบรกเกอร์ลง ปิดวาล์วทุกตัวให้ครบนะครับ แล้วก็ หมุนตัวนี้มา อาจจะมี ผมว่าน่าจะมีน้ำไหลอยู่นะ มีน้ำไหลแล้วก็เช็คนะฮะเนี่ย จมเลย เนี่ย แสดงว่าเสียแน่นอน ตอนนี้เรามาดู ตัว ตัวที่สั่งซื้อมานะฮะ อันนี้สั่งซื้อจาก TikTok นะครับ สีขาว สีขาวนะฮะ ก็ ก็ ลองหมุนดู มีรอยบุบ ลองเปิดดูใช้ได้ไหม โอเค ใช้งานได้อยู่ ราคา เก้าสิบห้า บาทครับ ลองเปลี่ยนดู